สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ในช่วงนี้นะคะ เราก็ใกล้ถึงเทศกาลส่งมอบความสุขกันแล้วค่ะ นั่นคือเทศกาลอะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ เทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง และในเทศกาลนี้นะคะ teacher ก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ อยากรู้กันหรือยังเอ่ย กิจกรรมที่ teacher จะชวนเด็กๆมาทำในวันนี้ นั่นก็คือการประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปรับชมวิดีโอเพลงสนุกๆกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
Hello, kids! Today, we will dance. Are you ready? Yes, we are ready! Let's start!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ring ding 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 ring ding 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 bam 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 ring ding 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 bam.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Bam ring ding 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 ring ding ding bam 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 ring ding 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 bam bam.
Good tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Bam ring ding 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 ring ding ding bam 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 ring ding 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 bam bam.
Good tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Bum ring ding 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 ring ding ding bum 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 ring ding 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 bum bum bum.
Merry Christmas and Happy New Year!
ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสกันค่ะ ชิ้นที่1นะคะ กระดาษสีเขียวค่ะ จะสีเขียวเข้มหรือสีเขียวอ่อนก็ได้นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ดาวนะคะ เอาไว้สำหรับตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ ต่อไปค่ะ ไม้ไอศครีม และกาวนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษสีเขียวขึ้นมาค่ะ วางเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆกะระยะในการพับนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ เมื่อพับด้านหน้าแล้วก็พลิกกลับไปด้านหลัง คล้ายๆกับการพับพัดนะคะเด็กๆ พับสลับกันไปเรื่อยๆ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ พับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดกระดาษเลยค่ะ เมื่อเด็กๆพับกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆพับปลายกระดาษทั้งสองด้านเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ให้เด็กๆค่อยๆจัดทรง ให้กลายเป็นพุ่มต้นคริสต์มาสนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำกาวมาทาที่ส่วนด้านในทั้งสองด้าน เด็กๆไม่ต้องทากาวให้เยอะนะคะ เพราะถ้ากระดาษเปียกเกินไปอาจจะขาดได้ค่ะ ทาแค่นิดหน่อยนะคะ เมื่อเด็กๆทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษทั้งสองด้านมาประกบเข้าหากันค่ะ แล้วก็กดให้สนิทเลยนะคะเด็กๆ ว้าว ง่ายไหมคะเด็กๆ เพียงแค่นี้เราก็ได้พุ่มของต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆ ตอนนี้เราก็ได้พุ่มของต้นคริสต์มาสแล้ว แต่ยังขาดอะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ ลำต้นนั่นเอง ให้เด็กๆนำไม้ไอศกรีมที่เตรียมไว้นะคะ เห็นไหมคะ teacher จะติดเยื่อกาวไว้ให้เด็กๆแบบนี้ด้วย ให้เด็กๆนะคะ ลอกกระดาษที่เป็นสีขาวออก ก็จะเจอเยื่อกาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอศครีมไปวางไว้ให้ตรงกับจุดกึ่งกลางของกระดาษค่ะ ระหว่างรอยพับแบบนี้นะคะ เมื่อวางเข้าไปแล้ว ให้เด็กๆกดกระดาษให้แน่นๆค่ะ ไม้ไอศครีมกับกระดาษจะได้ชิดติดกันนะคะ โอ้โห เพียงแค่นี้เราก็ได้ต้นคริสต์มาสมาแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายไหมคะ เรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงามกันค่ะ โดยการนำดาวที่ teacher เตรียมไว้ให้ทากาวนะคะ ทาไม่ต้องเยอะนะคะเด็กๆ จากนั้นก็นำดาวไปติดไว้ตรงยอดด้านบนของต้นคริสต์มาสเลยค่ะ ถ้าที่บ้านของเด็กๆคนไหนมี glitter กากเพชรหรือว่าสติกเกอร์ เด็กๆสามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อความสวยงามของต้นคริสต์มาสของเด็กๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับการประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสจากกระดาษในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพตนเองคู่กับผลงาน และส่งไปที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ